ถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อรถกระบะในปี 2026 คลิปนี้อาจช่วยให้คุณไม่ตัดสินใจผิด เพราะในตลาดตอนนี้มีหลายรุ่นมาก แต่ความจริงคือ มีแค่ 1 คัน ที่คุ้มจริงในระยะยาว และตอนจบของคลิปนี้ คุณจะเข้าใจเองว่าทำไม Isuzu D-Max ถึงเป็นตัวเลือกที่ฉลาดที่สุด สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CA Car Review ช่องที่พูดเรื่องรถแบบตรงไปตรงมา ไม่อวยไม่ขายฝัน บอกตามการใช้งานจริง วันนี้เราจะพูดถึงรถกระบะปี 2026 ที่หลายคนกำลังลังเลระหว่าง Toyota Hilux, Ford Ranger และ Isuzu D-Max ผมมาจากไม่พูดแค่เรื่องแรงหรือสเปคบนกระดาษ แต่จะพูดในมุมของคนใช้จริง ใช้ทุกวันใช้งานหนักและใช้ยาวหลายปี ต้องบอกก่อนนะว่า รถกระบะปี 2026 ไม่เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ไม่ใช่แค่รถบรรทุก แต่มันกลายเป็นรถใช้งานอเนกประสงค์ ขับในเมืองก็ต้องนุ่ม ออกต่างจังหวัดก็ต้องอึด และค่าใช้จ่ายต้องไม่ทำให้ปวดหัวในอนาคต เริ่มจาก Toyota Hilux จุดแข็งของ Hilux คือความทน ไม่มีใครเถียง แต่ในรุ่นปี 2026 มันยังคงเดินทางสายเดิม เครื่องยนต์ดีแต่ไม่ได้รู้สึกใหม่ การขับขี่ปลอดภัย แต่ไม่ได้ให้ความรู้สึกตื่นเต้น เหมาะกับคนที่ชอบความเรียบง่าย และไม่อยากเสี่ยง ลองงมองค์การใช้งานจริงในเมือง Hilux มีระบบช่วงล่างที่ดูดซับแรงสะเทือน แต่เมื่อขับบนถนนเต็มหลุมบ่อ คุณจะรู้สึกว่ามีแรงสะเทือนบางส่วนผ่านเข้ามาที่เบาะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก แต่คนที่ขับทุกวันจะเริ่มสังเกต การขับทางไกล Hilux ยังคงความนุ่มแต่เมื่อเต็มบรรทุก ความอึดของเครื่องยนต์เริ่มแสดงข้อจำกัด ถ้าคุณบรรทุกหนักทุกวัน อาจต้องปรับรอบเครื่องยนต์บ่อยๆ ต่อมาคือ Ford Ranger คันนี้ต้องยอมรับว่าแรงจริง ขับสนุกช่วงล่างดี เทคโนโลยีมาเต็ม หน้าจอใหญ่ระบบเยอะ ใครชอบ feel รถสปอร์ต ต้องชอบ Ranger แน่นอน แต่ปัญหาคือ ความแรงมักมาพร้อมค่าใช้จ่าย อัตราสิ้นเปลืองไม่ใช่จุดเด่น และค่าดูแลในระยะยาว ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากเจอ ลองสมมุติวันทำงานปกติ คุณขับ Ranger ไปทำงานในเมือง ติดไฟแดงหลายครั้ง น้ำมันลดเร็วกว่า D-Max หรือ Hilux และเมื่อคุณต้องขับทางไกล คุณจะเริ่มเห็นว่า Ranger ต้องเติมน้ำมันบ่อยขึ้น ซึ่งบางคนอาจมองว่าเป็นปัญหา แล้วมาถึง Isuzu D-Max 2026 คันนี้อาจไม่ใช่รถที่เสียงดังที่สุดในตลาด แต่เป็นรถที่คิดมาดีที่สุด Isuzu ปรับเครื่องยนต์ให้เนียนขึ้น แรงบิดมาไว ขับในเมืองไม่กระชาก ออกตัวตอนบรรทุกของทำได้ดีมาก ลองงมองค์การใช้งานจริง คุณขับ D-Max ในเมือง ติดไฟแดงหลายครั้งการออกตัวราบรื่น ไม่มีอาการกระชาก การบรรทุกของหนักก็ไม่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป เครื่องดีเซลของ Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ใช้ไป 5 ปี 7 ปี ยังให้ความรู้สึกมั่นใจ ในเรื่องน้ำมัน นี่คือจุดที่ D-Max เริ่มทิ้งห่างคู่แข่ง ใช้งานในเมืองก็ประหยัด ขับทางไกลก็ทำตัวเลขได้สวย ไม่ต้องคอยกังวลทุกครั้งที่เข้าปั๊ม ภายในของ D-Max ไม่ได้หรูเวอร์ แต่ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย ปุ่มไม่ซับซ้อน เหมาะกับคนที่ใช้รถทุกวัน ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัว ลองนึกถึงคนที่ขับทุกวัน คุณขึ้นรถแต่ละวัน ตำแหน่งปุ่มทุกอย่างอยู่ในมุมที่คุณเอื้อมมือถึง จอแสดงผลไม่รก เบาะนั่งรองรับหลังได้ดี แม้ขับทางไกลหลายชั่วโมง คุณจะรู้สึกสบายกว่า Hilux และ Ranger ค่าดูแลรักษา Isuzu ได้เปรียบตรงนี้ชัดมาก อะไหล่หาง่าย ช่างรู้จัก ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง ลองสมมุติคุณใช้ D-Max 5 ปี คุณจะไม่ต้องเจอกับปัญหาที่เจอใน Ranger ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่แพงหรือช่างไม่รู้จักรุ่น ถ้ามองในภาพรวม Ford Ranger เหมาะกับคนที่อยากได้อารมณ์แรง Toyota Hilux เหมาะกับคนที่ยึดติดกับแบรนด์ แต่ถ้าคุณอยากได้รถกระบะที่ใช้งานจริง ไม่จุกจิก และคุ้มค่าทุกบาทที่จ่าย คำตอบคือ Isuzu D-Max ถ้าต้องให้เลือกผู้ชนะเพียงคันเดียวในปี 2026 จากประสบการณ์และการใช้งานจริง Isuzu D-Max คือรถที่สมดุลที่สุด ไม่ได้ชนะทุกด้าน แต่ไม่มีด้านไหนที่แพ้ นี่แหละคือเหตุผลที่หลายคน ใช้ Isuzu แล้วไม่เปลี่ยนใจง่ายใจง่าย ทิปการใช้งานจริง หากคุณขับในเมืองทุกวัน เลือก D-Max จะลดแรงสะเทือนและประหยัดน้ำมัน หากต้องบรรทุกหนักบ่อยๆ D-Max มีแรงบิดต่ำที่ช่วยให้ขับสบายขึ้น การดูแลรักษา ตรวจเช็คประจำปีไม่ยุ่งยากค่าอะไหล่ไม่สูง ขับทางไกล D-Max มีความนิ่งบนไฮเวย์และประหยัดน้ำมันมากกว่า Ranger ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณตัดสินใจได้ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม CA Car Review เราจะมีคลิปรีวิวรถแบบจริงใจ และช่วยให้คุณเลือกคันที่ใช่ โดยไม่เสียเงินเกินจำเป็น และคอมเมนต์บอกผมหน่อย ถ้าเป็นคุณจะเลือก D-Max Hilux หรือ Ranger